ยังโสดบปซองที่นี่สดเว็นสดสดอีีบ่น้องแดงสดสดจากปร์เซ็ตนอพันเก้าจุเก้าสเก้านึปอร์เซ็นต์หนึ่งนยงอ่อยเนาะแสดงว่าโสดเก้าเสดเก้เนี่ยแสดงว่ายังหเพราะว่าเพื่อใจไว้ได้เพื่อใจไเพื่อใจไว้เจ็บในนพี่ลมได้อยู่บางผมบเบาวไทยได้อยู่ลมได้เนาะนอยหนึ่งคพูดไทยได้ไหม ได <Wasn 't> ู้ย่นสบายดีเด้อพี่น้องเอ้สบายดีตอนเช้าเาวินดีตอนรับเขาสู่สองเบาไก่คนทมากินมื่อวันนี้ออกมาแยมๆหาหนองๆทางผู้สาวบานปลาพี่น้องเอ้แถวชนบทมาทำกันอยู่สมคนเบาโกยและก็บเาวุู้ไทยแต่งถายบ้างน้ำกันวาหนองๆสิงามสมัยภาวนัดไปแต่สามสี่มือคนละ สบายดีตอนเช้าสบายดีเด้อพซีพักกัสบายดีตัวชิวดีเนาะชิวชิวอากาศมันเย็นเย็นเลยร่มร่มพุชาวเด้อปวดว่ากันนี้บ่แบบนอนตัดคลิปเด้อคืนนี้นะแมนแมนอุ้มพุชาร์ดต้องถ่ายพุ่งมากรวยขึ้นหอดไหวแถอะวะสบายดีเนาะสบายดีอ่างามดีซื้อยังนงเสื้อแดงสาวแดงเนาะ เป็นสาวส่วนเผาต่ยเหรบอสอืมเพื่นเราเลยงามสมคำลำลาวเตอไม่แต่คนงามงามบ้าโกยไม่นงคือมีแต่กินนกับกินกินได้้กินเจ้วกินแล้วเออบาประทไทยเราบาประทไทยเพาะ่ากินเข่าเพ่นเรเกินแล้วกินแล้วอะไรดีเนอะไปทางได้เหมือนนี่ต s <S mm ่อยตอยมาไกลขนาดมาไกลเนาะเพื hmm. ่อตามหาลูกไผ่ให้แม no ่ บะกรวยยอดตลอดพี่น้องเลยนะสิผ้ากันนั่งดินโฉกันลุมกันเห็นพี่น้องเลยป้าวันนี้มีแต่สาวสุดดำพี่น้องเลยซื้อยังไงพูดนน่นะเวิร์นน้องเวิร์นเนาะทางนั้นแมนน้องแรงเนาะหมาอะไเนาะแมนปนาเป็นอะไน้องกันบ่ชอบพี่น้องบ่พี่น้องเป็นพี่น้องกันบ่พี่นน้องกัเออน้องกันเนาะคนละพ่อละแม่ที่น อ๋อชินร่างเลยสมัยหู้นวกสมายหู้อดีปไนเลยเอซกับเพ่อนยไอกันนี้เปนทังอยู่เพื่นบไยินิเหรอเพื่นมีแกงอีกได้เพื่นวะกินเข่ากนเลยกินเลยไหนกินกับยองชาเนืแกงน้องแมกินกับแกงน้องมยังงามเนาะน้องเวิร์ได้กินเข้าย่างขอเชานี่นะกินข้ากมัแตง ตามมกแตงบ่โอ,โอ้พี่น้องเอ้ยมีแต่กินแต่อาหารแบบบ้านๆเขาเอาหารบ้านๆ <ละ S 1> พี่น้องเอ้ยแต่ว่ากานกินซีนนี่โอ้คือสิงามกินสิน่งกินปลานี่ป้าคือสิงามซ้ำนั่งเอกนั่งผมได้พ, <c ười> พี่น้องเอ้ยโแต่นานนี้กันยังงามเด้อเพราะว่าส่วนไลายอาหารหลักๆณะนี่มีแต่อันนัานเนาะเนาะใหม่เนาะส่วนไลายเนาะอาหารพื้นบ้านพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหาได้หาอันนี้เนี่ยแถวๆใกล้บ้านเนี่ยจากธร์อืมพี่น้อง นี่แต่งงามๆห้างไงกินไงยังสดบบบซองที่นี่สดบบสดสดี่ีบอน้องแดงสดสดจักเปอร์เซ็นต์นอพันเก้าจุดเก้าเก้าจุดเก้าด้อีกเปอร์เซ็นต์นึ่งนะหายไปแล้่อหอยูเซนเปอร์เซ็นต์หนึ่งเลยเปอร์เซ็นต์หนึ่งไปใชเลยใครไเสียแล้วบอเสียแล้วอ๋อแสดงว่าแสดงว่าสด9 9้เนี่ยแสดงว่ายังหนเนาะ เพราะว่าเพื <S <S time, s <S ่อใจไว้ได้เพื่อใจไว้เพื่อใจไว้เจ็บเน่ยนึงพี่น้องเพิ่นยังบ่ให้บดว่าโสดร่อยบดอันบัดน้องเอิ้นยังโสดบ่น้องโสดยังโสดเนาะโสดคือกันเนาะอืแสดงว่าโสดบด2เนาะบ่มาใเนาะโสดบด2อสาวเผาตะโอยมีแต่คนงามๆเด้อพี่น้องเอ้ยตามเฮาแบบสืบมาทางนี่ยนะเช่น้องเช่น้องเคยมีเคยมีแฟนหล่าบอน้องเคยฮะน้องเคยมีแล้วบ่น้องได้ เคยมีแฟนแล้วเนาะแต่ตอนนี้โสดเนาะเคยมีแฟนหรือว่าตอนนี้ก็เคยมีแฟนบ่ยังยังมีอยู่บ่หรือว่าบ่มีตอนนี้บ่มีเนาะโสดจักโสดจักเดือนจักปีอะไค่ะสามเดือนสามเดือนโอ้ยสามวันอะไรเนาะอ่ะก็ไม่ใหม่เนี่ได้พี่น้องเลยสามเดือนแล้วโสดสามเดือนบ้าน้องเวิร์นี่ยังโสดอยู่บ้านน้องโสดโอ้เคยลมเคยลมพุ่ามบางเลยตีบ่เคยบ่เคยเนาะบบ่่เคย เงี้ยงังบ่เคยลมผู้บ่าวเด้อพี่น้องป่าสาวเบิร์นยังสดๆซิงซบัดน้องสาวสาวแดงเหมือนแบบเคยลมอยู่แล้ากระสูตรเป็นไม่เนาะหากระสเดือน4เดือนแหละพี่น้องเอ้ยทำได้ยู่บ่ผู้บ่าวสิน้อง2คนอยากได้อยู่โอ้ลมได้อยู่บ่ผู้บ่าวลาวบ่าวไทยได้อยู่ลมได้เนาะได้ๆๆหน่อยหนึงคุณพูดไทยได้มั้ย ได้เออพอไปไู้เนาะคุชื่อนี้อยู่เนาะของไทยเนาะเพิสิเป็นอยู่เนาะเพิสิเป็นอยู่พี่น้องเอ้ยถ้าเพิ่นเขียนมานี่ก็อ่านได้อยู่เนาะน้องแงเว้นยนงน้อยนึงเนาะลองเว้าภาษาไทยบ่งดูซะได้่เว้าบ่งดู่อยฮักเจ้า่ว่าจังได๋น่แสดงว่าเว้าเป็นซะเออเป็นอยู่เป็นแสดงเนว่าลมได้อยู่เนาะถ้าว่า FC เนโทรหาโทรยังก็ได้อยู่เนาะน้องเวินได้อยู่บ่น้องก โอ้พี่ดาวส่วนไรคันผู้ได้ดินโทรศัพท์ดินจะเป็นเนาะภาษาไทยเนาะเป็นปะน้องแดงมาเว่อร์พอได้อ่านออกันนะพี่น้องอ่านออกเบาได้เนี่ยการที่เบาลักละแลายล่กะหยาคือกันเนาะืฉัน้องอ่าเปิดใจให้เอฟซีร่มอยู่บ่เปิดใจถาว่ามีเอฟซีอยากล่มอยากคุยนี่นะเปิดใจสิล่มล่มน้ำพึ่งอยู่บ่ล่มเนาะล่มเนาะอืมพี่น้องล่มกันแจกเดือนกว่านจะได้เป็นแฟนกันบัดนี้ ดนบ่เพื่อเพื่อจะได้เป็นแฟนถ้าว่าเอฟซีลมเดนเดนเนาะต้องล้มกันไปก่อนเนาะต้องเบิ่งใจกันก่อนเนาะต้องเบิ่งใจคพ้าดูใจกันก่อนไปคิดว่าซองมือได้เป็นแฟนเลยวัไหนมีอะสองทางติดต่อชั้นน้องลินลินยังเอาลินเฟซลินไลน์บอลลินยังบ่ลินวัดเอฟเฟซลินเฟสเกฟเฟสเกวัดเอฟไลน์บอลลินเนาะอ๋อี่น้องาวยน้องเมิ่อด้่จ้ะ เด่นนี่ยังเด่นเด่นเตฟเตฟมาน่องเงินโอ้จะได้มาน้องเงินกามีสองทางติดต่อ,ยอเอ<ม>ยอะหน่อยเบาเบาใจเนาะแมนแมนแมนเพราะว่าตาไพ่อยากติดต่อห้ากะติดต่อห้าน้องเนาะแต่บพราะว่าซื้อได้ในเตฟบัตรนี่ซื้อเฟสหน้องเลยเกาะน้องแดงซื้อได้ไหนบอกเอฟซีน,นี่เป็น,นยังไงลืมฮะลืมอละมีอีเกาะซื้อเฟสเป็นนะลืมอมละเนาะ ซือเฟดน่ะยาวปั่นเส้นทางรถไฟพัจื่อได้เนาะบัดน้องวอร์ดนะจื่อจือบ่ซือเฟน้องน่ะบ่จือบ่อเนาะกมีบ่แม่นน้องอน้องวานเจี๊ยบเนาะกมีแต่ให้ FC เอ่อถาว่าสนใจเนาะสนใจแม่นมติดต่อหรือว่าทักหาทางทีมงานเฮาเนาะพี่น้องแล้วก็ทางทีมงานสิเอาให้เนาะบ่ค่อยเนาะแม่นเพราะว่าน้องเพิ่นบ่เจอเฟ เพชรเงาเยาวพ่อเนาะซำได้ได้ทั้งรถไฟคือบโกลว์ว่ามันจันท่าเอฟซีสนใจก็มีแต่ทั้งทางทีมงานพี่น้อยก็คือวันและเนาะกับทางทีมงานสีเอาเส้นทางติดต่อให้เนาะใครที่อยากล่มอยากคุยแมนแมนคนที่ตั้งซื้อเฟรยาวนี่ก็ว่าเคยอกหักมากับผู้บ่าวหลายคนเลยได้แบบได้พอความเจ็บมาไลยแล้วก็เลยแบบตั้งซื้อเฟรแบบยาวโพดนะเออแม่นบ่แม่นนะ มันนี่อยู่เพือนกับเพามั้นี่กรบพ่อยู่เื่อนกับพ่ออย่ืนนอกลายลายคนบ่จักคนแปคนแคนพี่น้องเลยู้่ญิงจากคนู้่ญิงได้่ะสี่คนหาคนส่คนพ้หญิงสี่คนผู้ชายกับสคนพีเป็นแปดส อสำคัญกับกระบาพุทธายนี่ยกระบะพุทยกับทรายสียิ่งสี่แปนรวมทั้งพ่อทั้งแม่ซิฟอยู่เฮือนห้งฮักบบวี้พายุแยกกันบิดอันนี้เพื่อนกันอยู่น้ำกันเบิ้ดนอกแปดคนเนาะเพื่อนนั่งเดียวพี่น้องเลยโอ้แสดงว่าไลยชมพูนเนาะแม่น้องมีเอื่ยมีอายเปล่าใช่ไพี่น้องมีเนาะเอื่ยยังบ่เอายังบ่เอาผัวดิ วยังแต่น้องเนาะน้องน้องมีคนเอาน้องก็คิดจะได้อยู่บ่านพวนยังบ่อยากยังบ่อยากได้ยังอยากโสดอยู่อยากอยากมีแต่แฟนเนาะอยากมีแต่แฟนอยากมีคนคุยคนล่มก่อนเนาะแล้วก็จังจังคอยตัดสินใจเพิ่นเ่อยอือออเมนเมนเนๆๆเพราะว่าน้องก็ยัง บัวทองหอดเกณฑ์อายุเนาะว่าจะเอาลูกเอาผัวมันบ่เนี่ทางนี้ประมาณอายุชั้มเน้ข้าเอาลูกเอาผัวน้องเวรน้องแองประมาณเท่าอายุสิบแปดสิบเก้าสิบแปดสิบเก้าเนาะสิบสามสิบสี่ก้าได้บ่ไม่ได้เนาะยันแต่คนอื่นนะแสดงว่าเอาผัวยันแต่คนอื่นเนาะแสดงว่ามันเป็นบางบางคนเนาะคือกับจิตใจของบางบางคนกับสิบสามสิบสี่ก้เอาไดรอืมมี่เพราะใชในบ้านนี่ มีบอส1ามสิบสี่เากันมีมนีเนาะมีมีมันอ้วนสิบสามสิบสี่เนาะเออยนะเออยคำเพลินเออยแล้วมีเนาะมีมีมีตอนสิบส่องอาก็แสดงไว้ตามมุกคนเนาะน้องนี่คิดว่าประมาณจ้เปียกจากในผัวเอามโหยังบบมีเป่าไม้ชุด้าขันมี้แบบแบบผูมักแบบผู้หมักผูลม พวกเขาอยากได้นี่นอกก็ตัดสินใจสิเอาอยู่บ่สมมุติว่าอยู่ฮู้ยังบ่ฮู้ก่อนจังฮู้เออต้องลมก่อนเนาะลมกันก่อนเนาะอ้าวพี่น้องแสดงว่าให้ FC ต้องลมก่อนเนาะแม่นๆถ้า FC ท่านใดสนใจต้องลมกับน้องก่อนว่าลมว่าน้องตัดสินใจบ่เนาะแม่นๆลมถูกใจก็พครบพร้อมแต่งเนาะแสดงว่าน้องนี่ว่าให้ลมก่อนถ้าว่าลมถูกใจแล้วจังตัด ตัดสินใจแมนแมนแมน,แมนไปหนักเลยแล้วเรื่องแบบอ่าสินสอดข้าดองนี่ยแท่นนี้นะแพงอยู่บ่แพงตอนแรกแพงนะแพงบ้านเราประมาณเตอนแรเขาแต่งเขาหยังกันอยู่นี่สามสิบขึ้นไปสามสิบล้ลานขึ้นไปเนาะสามสิบ <c ười> <30 S 1> ล้านเราว่าสามสิบขึ้นไปสามสิบพันเราไม่ได้ว่กสามสิบล้านสามสิบล้านเ <c ười> <า>น <c ười> าะเออสามสิบล้านขึ้นไป มีงวมีควายบ้านเรามีมีงวมีควายนำเนาะงวตัวหนึ่งบ่อิงตาอิงตามเนาะบัดอันบัดเพิ่นบ่มีสามสิบล้านไในรดได้อยู่บ้านเราโอ้โหแล้วท้าพ่อแม่อ๋อพ่อแม่ก่เป็นผัวว่าคดองโอ้คิดว่าชุ่มหนองเว่าม่นแ้วคันพ่อแม่ว่าเอานี่ยกันแแล้วชุ่มตะคุบาวบุมีผัวบุมีเท็านั้น่ไหมสามสิบล้านถ้าว่าชุ่มว่าชุ่มหนองแบบครบกัะโนมกระนน้อยจากแต่งงานเน่ย พ่อแม่น้องว่าประมาณสามสิบละแล้วเพิ่นบ่มีหอดนั่นได้สั่นเห็นได้เ<ก>ลยว่าเนี้่ยลดได้อยู่บ่ค้างเคยบ่เคยมีบ่กเขาลดเลยเคยอยู่อืมเบิ่งไปตามสถานาการณ์เนาะแสดงว่าลดได้บางทีเจ้าผู้บ่าวล,ล่อๆนุย้ยลดไว้ <c oughs> สิบล้านไปเอานะว่ะกระแม่นแน่นอนภูบาลคอยไปสู้เอาได้เคยมีบ่ที่ว่าแบบชมวติว่าผู้บ่าวบ่มีเงินแต่งแล้วเข้าลักกันเมื่อเลยนะเคยเคยเนาะอโอ้ เอาเมื่อเอาเมื่ออยู่กันพวบ่าวก่อนแล้วจังมาบอกพ่อแม่บอกโอ้พี่น้องเลยน้องไม่ได้เคยที่สวย่างนันว่าอาชีพหลักๆของชุนน้องนี่ยชุน้องเฮ็ดยังน้องเฮ็ดให้เฮ็ดให้ส่วนงามประเด็กันยังเฮ็ดให้เนาะคันบ่เฮ็ดก็บ่มีกินเออเพราะว่าเป็นอาชีพหลักเน้อมีหน้าบ่ฉันบ่มีบ่มีเนาะ เห็ดแต่หายไล้บ่เห็ดห้สองบนอ๋อชื่อหน่องชื่อหนาบ่บ่มีโอ้มีแต่หัวใจมีแต่ใจจะไปซูมไปเลยมีหน้ามีแต่แสดงว่าปีหนึ่งในไลายล้ไปได้ชุ่มหน่องเห็ดห้จะกระสอบประมาณสามสิบขึ้นไปสามสิบกระสอบเกินสามสิบกระสอบแต่ละปีพ่อกินอยู่บ่ก็ซื้อขออยู่หานเวียดนี่ โอ้แสดงบวชพ่อแล้วิะเขาบวพ่อเนาะโอปีหนึ่งประมาณในสื่อประมาณจักสอบเนาะชิปสอบขึ้นไปชิปสอบขึ้นไปโอ้สำเร็จให้ก็เก่าจบประมาณสื่อลายลีพี่น้องเลยในบวชหกเดือนประมาณเข้าให้นาะกลัวกลัวเนาะโอ้ก็สมควรอยู่บาใส่เกือบหนังเวิร์นี่สิะเข้าพวชกินอยู่บ่บ่วอกินเนาะในสื่อเนาะในสื่อ คันบ,บ่มีหน่านี่ยากยได้เบาไทยไตามาคิดว่าเพราะว่าน้องๆเฮ็ดไท้เขาให้มันกับบางานไปได้เนาะโอ้ไกลบาเฮ็ดไบ่ไกลมายูพูยวพูอมีบามักแตงอยู่ไอคันแถวนี้ใครอยู่ดอกย,ยูพ <c oughs> ูพนแ,แล้วแล้วไาบ่ไปปร้แล้วชุน้องยางไว้เราขี่รถไป นางบ่ไว้เนาะนางบ่ไว้เนาะมั่นใจเผื่อไปเผื่อมาบ่ได้ค่ําบ่ได้เฮ็ดหยังเพาะว่าอืมก็ถือว่ากันว่าบ่มีให้บ่มีนากะส่วนหลายขาบุ่้มกินพี่น้องเอ้ยทางนี้ส่วนหลายมันจะเป็นผู้เป็นพาเนาะบ่มีให้นาตะกะน้องกออกดุอยู่ติออกให้ออกส่วนออกดุอยู่ติออกอดุออกเสียหเสียหเมื่อยอยู่บ่เสียหม่ เมื่อยเนาะเคยท่ออยู่บ่านหนองเฮ็ดบางเทื่อเคยเคยท่ออยู่บ่เฮ็ดเวียกเมื่อยเคยเคยเนาะโอ้บ่ให้ติบ่บ่ได้ให้เนาะแต่ว่ามันเคยท่อเคยเมื่อยอยู่เนาะท่อแต่บ่ถอยเนาะท่อแต่บ่ถอยสบายเฮ็ดนั่นแหละอาชีบฮะเนาะอาชีพแต่พ่อแต่แม่เนาะอาศีบลักลัอืออาชีพหลักๆก็จําเป็นได้เฮ็ดเนานเนาะออืคือว่ากับบ่เฮ็ดก็บ่มีกินมาบ่ไอยแม่นๆม่น คันว่านั่งอยู่เดยมีเขากินหัวไผ่กรบโบยเฮ็ดได้เนาะเนี่ยคันว่าไบบด้อยูย่เพื่อนกับอีต้นพ่อแม่ออกโซงพนจะเอ,ออกนะ้ำออกนะ้ำเขาเขาเจ้าเนะาะถ้าว่าใช่ใพ่อแม่ออกคนเดียวกับเราได้เนาะออกโซงพนเถอะก็เมนนั่นแ<ม>หละลดีแหละซอยเรียกพ่อแม่เป็นอย่างไพ่อแม่ก็เลี้ยงบ่ไวเนาะจะเป็นตองได้ฮะแบบเงินค้ำนี่ดยชิโนะไปห้าทางไหนชิโนะไปห้างับจ้างเขาหับจ้างเฮ็ดเฮ็ดเนี่ยชิโนะเฮ็ดยัง ส่วนไรับจ้างยังส่วนไรเชียเชียยานเชียอ๋ยหาเสียมันเนาะเชียหา้ามันกนันมันบะมีับจางบะมีเลยเขาจางแบบใดเฮ็ดเเแบบใดโคยังบงอ๋มือเรเท่าไรก็ห้ใชโคดยังบงไหนเองตามกิโลโอโคยังบงหนจางเป็นโลเนาะโอ้เชียหายาส่วนเดยใมือบ 80,000,000ถือกว่าเนาะห่อนีหอนี่ใหม่เบิดเนาะมาเป็นเท่าไห่อนคอยยังแสนเลยถืกนี่เนาะยังแปดสิบพันอยู่เนาะมาประเทศไทยเนาะแนี่โอ้พี่ต้องคิดว่าถ้าเงินมันขึ้นหอดแสนหน่อยไล้ก็พี่ตายต้นอี้ตัวคนเจ้าเนาะเพราะว่ามันบ่มีทางหาแบบมันบ่มีโหงจักโหงงานหรือว่าบ่อนสิไปหาเงินหาคำบ่น้างครับพี่น้องเยเพราะว่ามันบ่มีโหงจักโหงงานนะพี่น้องก็เลยซุป จะเป็นแบบว่าต้องได้หาหับจังเสียหญาเสชนเนาะพอได้มาซื้อเนาะเสื้อกระแป้งน้ำแดงบ่คือว่าซื้อสบู่เนาะเสื้อส,บ,อส,อสบู่ซื้อบัตรซื้อบัตรโทรศัพท์เป็นอะๆมเมื่อคืนนี่บ่ม,มีผู้บ่าวมาดินน้ำบ่โม,มมี่แมมมมน่บ่มีแฟนเนาะแต่ละมือ่อ<ม>แต่ละมือะมอ่อันมีผู้บ่าวมาดินน้ำอยู่บ่เนาะบ่เคยบ่เคยมีเลย บอกว่าคนงานบริบูเคยมีผู้บาดมาลิน้ำเพิ่นเขาบอกว่าบ่มีผู้สาวอยู่กันหลังนี้ปกติแถวนี่นะคันบ่แม่นแฟนกันนเขาบอกมาหากันออ๋เขาเขาแบบบขขึ้นซาซายเนาะเขาบอกไปมั่วเนาะบม่ได้เนาะโอ้ก็ดีกันได้แบบนี้ได้แสดงว่าแบบว่าแบบผู้บาดที่นอกเคยล่มแบบคือนอกว่าเคยมีเห็นเขาสัตว์รมโทรศัพท์บอกเด็กยังคอยไปลินน้ำกันอ๋อ แบบบ่เคยมาเอามาเล่นอยู่เฮือนบ่เคยหมอโอ้ไปดินนด้วยเนาะใช่นกับดินได้วยแบบเคยไปเล่นไปพากันไปดินอยู่ซะบ่เคยบ่เคยไปเล่นแต่ว่าเขามาดินอยู่เฮือนก็เคยตี่เข้ามานะมานั่งดินนั่งยังนะมีแต่เคยล่มซื่อร่มในโทรศัพท์ซื่อๆโอ้น้องล่มแต่โทรศัพท์เนาะอืมแต่ตอนนี้บ่มีแล้วดูอ๋อดีที่บ่มีนะโสดดีที่่คิดว่า คกว่าคกว่ามีตัวน,นี้กันเลยแสดงว่าผู้บา่าวผู้สาวนี่คิดว่าเขาจะขืนนั่งได้กับขืนโมเมนต์นาะเหตุฉุนเฉลเนาะโมเมนต์โอ้ต้องอันนั้นขันโบหูวจักกันแล้วกับโบาม,มาหากันขึ้นบ่ได้อือคือชื่อใหม่หูวจักกันได้หรือมาได้บ่ได้ได้เนาะเซตจริงได้จังสีมาได้บัดน,น,นี้บ่มีทางติดต่อกันได้ซ้ำต้องเอากันก่อนบ่ เอาสองทางติดต่อแหละแปลว่าแปลว่าผู้บ่าวมันยังกัดตองมีสองทางติดต่อก่อนเนาะนแบบล่มกันก่อนแล้วจังมาหาได้โอ้แล้วที่ฮักพิเศษนะเนี่ย,ยวะ <c oughs> ไปหาที่เราขึ้นมาผู้ว่าเคื่องลังนี่มีผู้สาวแล้วขึ้นมาหลินเลยเนี่ยเมือนขื้นมาแมนเนาะแบบอันอต่างกันเออกมาได้เนาะแบบอัน,น,อนแบบชุดห่องในสมมติว่าแบบผู้บ่าวขึ้นมานี่ขึ้นมาลบนี่เขาหลินยู้ห้องก็ได้บ่ขึ้นลงยู้อเขินได้บ่บ่ได้อืบ่ได้เนาะ ร่วมร่วมกันเยอะแยะแสนเนาะการร่มอยู่ตารางนี่แหละอยู่ตารางเพื่อนเนี่ยตารางหรือว่าตู้ป่ะเนาะมีตูบมียังเนาะการนั่งเล่นคือกับอันนี้แหละมีบนนั่งนี่ยกับพอได้นั่งเล่นคือว่าแตกต่างกันเนาะบกงคยคือกันกับวันเสาอ่อนจะจอยเพราะว่าขึ้นอยู่ห้องได้เนาะแน่น่แตกเขาอยู่ห้องได้เนียิงตามบอลหมออีกตามตาบางนาทีพี่น้องแม่นมันจะบระคือกันคือคนมาได้บ้านบางบ้านบ้านเดียวกันกันยังหมดเลยคือกันนะนะแม่นแต่ว่ามันมันว่าเรื่อง แบบว่าขึ้นกับบุคคลเจอบุคคลแบบอยากเฮ็ดแบบไรเนาะอยากให้เฮ็ดแบบเขาห้องได้บ่ก็มันขึ้นกับบุคคลมนันก็บบคือทางเพื่อนเพิ่นนั่นัาไพอย่างมากกัมาด้วยก็ขึ้นด้วยเลยพัาก็บ,บไ่ได้หายนะแม่ยเนี่ทางอยู่เพื่อนชุมนลอนี่บ่ได้เคยเนาะบ่เคยป้าพี่น้องะไยสมสมเห็นไดแน่ใจสิมีผู้บ่าวจามม้ะชุนลองปะก็คันมีคนลงแล้วก็ได้เออ เขามาสาซาย,ยมันมาได้เขาหายหรือเปล่าพ่อแม่น้องหายป่แมนพ่อไม่หายโอ้คือน้องเลยแตถือว่าจากไข้ายๆแล้วกับทางบอลอื่นเนาะมากกว่านอะ,นะทางแก้วทุกันบ่น บุคือแล้วทางเจ้าขึ้นเลยป่ะขึ้นเลยขึ้นเราไปโจมตีกอนเลยรอหยอกแม่นเนาะพอายอดกี่ชิ้นจบตีโหลดเนาะแสดงว่าแม่นยุว่าทางตะโว่เชื่อกันเนาะมหาพิธานเนาะแต่ว่าหิดข้องมึงเถอดต่างกันหิดข้องบ้านพี่น้องเลยมันบุคือกันเนาะบ้านน้องอ้วนน้องจอยกับอีกบ้านหนึ่งเนาะบ้านชุ่มลอกกับอีกบ้านหนึ่งต่างกันบ้านละแบงละแบงเนาะละแบงเปิดขึ้นก็ละแบงหน้าอีกเหมือนบ่โอ้ละแบงโคกเนาะ แต่ออกมาอยู่ไก่ชุดซุ่มมาเชื่อก็อยากอยากเอิ้นว่ะละแวกนี้ก็เอิ้นจะซุ่มเลยอยู่ติดกิตแมนมาดูกันใกล้กกันเนาะแล้วแถวนี้นะมันมีแบบเพื่อนสาวโสดบ่เพื่อนสาวโสดที่เขาจะนอนนำการ4-5คนมีบ่ะมีเคยบ่มีชุดน้องชุดน้องไปนอนอยู่แต่ละคืนนอนเพื่อนตัวเองเพื่อนไปเพื่อนมันอเอเคอชุดชุดนานชุดน้องเป็นหมูชเนตกันนี่แหละมานอนนำกัน แตะละบานเข้าไปนะบ๊วยมีเคอนัางโซนเนาะโอ้ชั้น้องเคยไปนอนนํากันบ่เคยมีบ่บ่เคยบ่เคยอบางมื้อคั่นมื้อเฮ็ดเบียกให้งานอย่างมาเซยกันในก็นอนนํากันอ๋อถ้าในบ้านมีงานแต่งเมืองานอันเดือนแดดไปซอยเวียกแล้วนอนนํากันตื่นแต่เช้าเฮ็ดเวียกแต่เช้าอ๋อโอ้พี่น้องเอ้ยแสดงว่าผู้บ่าวนี่มาดิ่นยากเลยเนาะเขื่อนมาเนาะคันบ่ฮู้จักบ่ได้เฟซได้หยังได้ล่มกันใน มาบุร่ได้บ่าวบุหรี่เลย <c oughs> แม่แม,ม,าาม่มาซามาใส่ถือเขาจับอีกตัวจักป <c oughs> <c oughs> ทำไม่สช่ไหมครับสมมติว่ามีเอฟซีเพิ่นเนาะ <c oughs> แบบวแบบ่าบ่าวลาวบ่าวไทยเพิ่นอยากมาลินน้ำหนึ่งก็ได้บอกเนาะมาลินแบบนั่งเว้นนี่นะมาตังเว้นแบบแม,นนมา,าน,น,นั่งเด่นนั่งยังนะได้เนาะเออคิดว่าบุไรีอีกเพราะว่าไหร่ทิ้งานเลาก็เได้ปุ๊บเมื่อคืนได้พี่น้องเลยอ๋อพี่น้องแสดงว่าเพิ่นกะ เอฟซีชิมาเรนกันมาเรนได้น้องบอกไงแมนแมนแมนมากังเว้นเนาะมากขึ้นนี่ไหนบอกมาได้ม่ได้เนาะจังหวาน้องเพป็นกตอนหับอยู่เนาะก็ต้องในล้มกันก่อนแต่จังมาได้พี่น้องเลยน้องว่ะแมนถ้าเอฟซียางมากก็ต้องต้องล้มกับน้องก่อนถักทายกับช่วยน้องก่อนเนาะพาหน้องก่อนละจังหวะถ้าว่าน้องอนุญาตให้มากก็จังมาได้พี่น้อยอยู่ในเพื่อนซานของน้องน้ำแบบ ตัวอะไรแบบอันขาดเคลื่อนกมูอยู่ในเฮือ์นนองแบบตัวมันสําคัญแบบว่าเครื่องเล็กๆน้อยๆนะน่องต้องการนะนะต้องการแบบถ้าว่ามีผู้ใหญ่เป็นอยากช่วยนะต้องอยากได้ตัวอย่างว่าเข่าว่พอกินบอลเลยวันเนี่ยได้เนี่ยได้เห็นนะด้วยเบาเด้อว่าจกได้ผู้เบาด้วยอยากได้ผัวบอลเลยมั้ยดูงี้อะได้ยังแบบว่าชิงมันมีแนวขาดเคลื่อนกมูเนี่วจำเป็นนะจเป็กับว่ามีกับว่ามีนะ อยากอยากได้ห้องนอนเพราะว่าปกตินะห้องนอนนะนอนน้ำนี่บางเทถอะโอห้องนอนอยากมีห้องนอนสะอาโสดเป็นของตัวเองยังโมมีห้องนอนเนอนด้วยแต่โมีเสือนอนบ่เสือนอนเด้วเสือนอนหมดเลยห้องนอนห้องนอนเนาะเป็นห้องแต่นอนนอนร่วมกับแม่เลยโอ้แบบยังวโมีห้องส่วนตัวคิดว่าแม่นอนต่างหากบ่มีห้องดิบ่มีห้องเลยลวมเลยบ่เฮือนน้องมีสองห้องอันนึงนะห้องไอ้ ะมลอ๋อน้องบ่มีห้องเลยห้องที่สองเลยสิพ่อแม่ก็นอนอยู่หัดพ่อพอนอนอยู่นอกอ๋อแสดงว่าอยู่หัดในสองห้องแต่ว่าห้องห้องน้องน้าบ่มีน่ยังนอนในแม่อยู่ปาตัวใหญ่ไปซะ าสมเพลจังบมีผู้บ่าวมาร่มเนาะแมนเลยยังนอนกับแม่อยู่ฉะนั้วมีห้องส่วนตัวบางเทอเนาะมีผู้บ่าวมาร่มผมมีมาจากน้เอนผก็อยากได้ห้องนอนเนาะคันมีห้องส่วนตัวแต่ลักษณะแบบบางทีคันห้องเนาบบปทไเนาะแมนแบบคันห้องซื้อเนาะแบบคันห้องซื้อแต่ว่าเพื่อนมีเรียบร้อยแล้วเนาะแบบว่ามีแต่คันห้อง ต่อออกจากห้องพ่อแม่เนาะมีใหม่ครับโอ้ยแผ่นเรียบด้วยไหมครับต้องมาประเทศไทยเนาะเมนมีแผ่นเรียบมียังกไงพี่นุ้ยเน,ะนาะอาะไรหมดจังมาบ่นอน,น,น,นบ่มานอนน้ำเมื่อว่าเออโต้ขึ้นนอนน้ำเมย์เขาบ่กนอนผู้เดียวอา <c oughs> ถาว่ามีห้องก็ต่อมั้ยคมีหมูมานอนน้ำเนาะโอ้ยเป็นนุ้ยแมนเมนอันนี้แหละเหตุผลน,นอนมาประเทไทยเนาะแม่แมนนอนเป็นนอนแสดงเป็นแบบยังไงห้องนอนพี่น้องุ้ยถ้าว่า เอาแผ่นเรียบก็ได้พี่น้องแผ่นเรียบโตนั่นเนาะได้บ่แผ่นเรียบต่บบตตอตอ่อขึ้นเนาะแผ่นเรียบขึ้นนะครับแผ่นเรียบกับไม่เส้นเลยไม่ไม่ไม่เส้นประมาณได้ประมาณสิเบเซนบ่หอดน้อยเนาะบ่หอดบ่หอดประมาณหาหกเซนนี่เนาะแล้วก็มาต่อขึ้นแล้วก็เอาแผ่นเรียบมาเรียนเรียน <indicating S 2> ขึ้นมาขึ้นมาแอมขึ้นพี่น้องเว้ยอ่ะพี่น้องเว้ยน้องสาแดงเพิ่นกับความต้องการของเพิ่นกับมีแต่อยากได้ห้องนอนพี่น้องเว้ยบัดบัดน้องสาวเอิ้นเลยมีอย่างแบบขาดเคลื่อนอยู่ในเฮือนซานไหมวะ รถจักบ่รถจักรโอ้รถจักน้องรถจักนี่ยจะไปใส่น้องรถจักรอ๋อให้อกซวนโอ้ให้อกซวนเอาไว้ใส่ในในในเขื่อนในชาติมาประเทศไทยนี่น้องแบบอยู่รถในไปหาผู้บ่าวอยู่เขื่อนน้องอยู่เขื่อนน้องครับไม่มีรถจักบ่มีคันมีคันเดียวคันตัวน้องขี่วาเนี่ยป่คันทางล่างเหบ่มีบากโอ้มีบาก คันมอเตอร์ไซค์ห้างอ่ะพี่น้องไอ้พวกต้องรังเงินรถของน้องซาเวเอินเนาะแสดงว่า,าคนไลยบอในของคนน้องนะบารายปันเนี่ยบายเจ็ดคนเจ็ดคนเคนเนาะมาชมกวนได้แบบใครเลยไล่เห็นแลน้วเนาะเวลาสิไปให้ไปส่วนนี่ก็ยากมันมีรถเนาะ,นอ,ะอ๋อแต่เฮียน,น้องมีอะไรที่รถจักพอมีอยู่มีสองคันอ๋อมีสองคันน้องซาเวเอิญถนยังได้รถจักเนาะรถจัก มือซองกัไต่ติน้องเนาะอืมเอาประมาณไปว่าก็แต่มันขี่ได้เลยเจ็ดแปด<ห>ล้านในพี่นอ้องสูงสุดเนาะเอาสำนันราคาหนังกะโอเคแล้วพี่น,อนอ้องเว้ยกะความต้องการของน้องทั้งซองกะแตกต่างกันไปเนาะแมนแมนแมนน้องนอนยากได้รถทางนอ้อง็อยากได้ห้องนอนพี่น,อนอ้องเว<น>้ยแสดงว่าเขาหนาแนะ่ะเพราะได้กินเนาะเขาหนาแน่นเลแต่ว่าตื่นเนี่ยจำเป็นร้ายกลัวพี่น้องเว่ยคือน้องว่าผ่านมาแหละครับครีแต่ฝากทั้ง ผู้ใหญ่จะดีเนาะแม่นตาได้เบิ่งคลิปนี่กะที่คิดอยากช่วยน้องๆหรือว่าอยากซัพพอร์ตน้องๆเนาะกะสามารถช่วยได้พี่น้องเอ้ยทักหาน้องเองโดยตรงก็ได้เนาะแม่นแล้วก็หรือว่าทักหาทางทีมงานเฮาพี่น้องเอ้ยแล้วก็เฮาก็สิติดต่อหาน้องให้เนาะหรือว่าอยากล้มกับอย่าคุยกับน้องเป็นการส่วนตัวกะคุยไดรล้มได้พี่น้องเอ้ยไม่แหนึงน้องๆเพิ่นกะเปิดมุกเปิดใจอยู่เพราะว่าโสดห้ากะใหม่ๆนี่ยห้ากอนน้องแดือนสดใหม่แล้วก็เป็น เป็นน้องสาวขึ้นมาอีกด้วนี่ทแมนแมนแมน้นองอเว้นกับโสดแต่เกิดผมเรียนบ่ย <c oughs> ังบ่เคยล่มเบาอีกว่าโอ้พี่น้องเอ้ยก็ถือว่าไภายอยากมาดินมาเที่ยวกับน,น้องๆให้มาอะนะแต่ว่ามะย,ย่างมาขึ้นนี่บ่ได้เนาะมาได้แต่ย่า,ายงเว้นพี่น้องเลยมานั่งเด่นนั่งหัวคือทีมงานทำมาอันนี้กันคลิปนึงก็จะได้ไปิดไว้ซ้ำนี่ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยขอบมุกขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่ว่าติดตามทำเวิงรับส้มให้กำลังใจตลอดจะพอกำไรถนัดเด้อถ้าว่ามียี่สิบเปอร์ จนมุกสนใจฮะก็สิมาเยี่ยมยามหนองไม่เนาะมาพุะทศไทยบกวยเนาะเมนเมนเมนยูดีพีแห่งเบิร์ดสุขสุขคนบ๊ายบายพ่อแนเนาะบ๊ายบาย <laughs>